ไปดูงานเทศกาลนี้ครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเนี่ยสนับสนุนงบประมาณให้จัดงานเทศกาลปลาหมึก และอาหารทะเลริมชายหาด Pattaya Squid Fair 2025 เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยว บริเวณชายหาดจอมเทียนตรงข้ามกับโรงแรมเดอะนาวโฮเทลเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี คุณอัชราบัณฑิตยานุรักษ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดงานเทศกาลปลาหมึกและอาหารทะเลริมชายหาดประจำปี 2568 ใช้ชื่อว่า Pattaya Squid Fair 2025 ครับ โดยมีนายประเมศงานพิเชษนายกเมืองพัทยา มีนายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอบางละมุง มีนายบุญอนันต์พัฒนศิลป์นายกสมาคมนักธุรกิจ และการท่องเที่ยวพัทยาชลบุรี และภาคีเครือข่ายครับมาร่วมในพิธีเปิดครั้งนี้ งานเทศกาลปลาหมึกและอาหารทะเลริมชายหาด ก็ได้จัดขึ้นภายใต้ธีมงาน Pirate Treasure Under the Sea โดยมีการออกร้านจำหน่ายอาหารทะเลจากร้านค้าต่างๆ จากผู้ประกอบการในพื้นที่กว่า 50 ร้านค้า แล้วก็มีพื้นที่พิเศษ บริการอาหารและเครื่องดื่มแบบ Local Beach Food Experience พร้อมกับสัมผัสรสชาติแบบวัฒนธรรมอาหารทะเลท้องถิ่นชายทะเล แล้วก็มีเวทีแสดงดนตรีสร้างสีสัน นอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมพิเศษก็คือล่องเรือ พร้อมกับรับประทานอาหารค่ำสุดโรแมนติกครับ ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับงานนี้งานเทศกาลปลาหมึกและอาหารทะเลริมชายหาด จัดเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีในด้านการท่องเที่ยว พร้อมกับเป็นการประชาสัมพันธ์ชื่อเสียงอาหารทะเลในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งก็มีรสชาติสดสะอาดและอร่อยครับ ให้ผู้บริโภคได้ลิ้มลอง และยังเป็นการช่วยฟื้นฟูกลุ่มอาชีพเกษตรกรชาวประมง และผู้เพาะเลี้ยงสัตว์ รวมถึงสนับสนุนให้ร้านค้ารายย่อยนะครับมีแหล่งขายสินค้าเพื่อสร้างรายได้ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและฟื้นฟูการท่องเที่ยวได้ดีอีกด้วยครับ
กาปี65 Creation
อบจ. ชลบุรีนะคะก็ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน
เรือสถาพรเซ็นทรัลพัทยาบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
เมืองพัทยานะคะแล้วก็เมืองพัทยาในการที่จะ
โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาบริษัท
ส่งเสริมให้พี่น้องผู้ประกอบการร้านค้าอาหารในจังหวัดชลบุรีและเขตเมืองพัทยาเนี่ย
The Pinpoint Marketing Agency จำกัดค่ะรวมไปถึงโรงแรมดินนาวนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ได้ให้บริการทางด้านของอาหารทะเลนะคะและปลาหมึก
ที่ได้ร่วมมือร่วมใจหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะร่วมใจกันจัดงานสุดยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นงานประจำปีเวียนการมาร่วมช็อปร่วมชมร่วมชิมรวมไปถึงนะคะร่วมรับความสุขไปพร้อมๆกันได้ตลอดทั้งคืนค่ะตั้งแต่ 13นาฬิกาหรือว่า 5 ทุ่มนั่นเองค่ะก็เรียนเชิญกันได้เลยนะ
ให้กับพี่น้องประชาชนมาท่องเที่ยว ในเมืองพัทยาและจังหวัดชลบุรีของเราครั้งนี้ก็เป็นการจัดงานครั้งที่ 2 นะคะของปี ทางอบจ. ชลบุรีก็ยินดีที่จะสนับสนุนให้กับ พี่น้องประชาชนได้รับประทานอาหารที่สะอาดถูกหลัก สุขอนามัยค่ะ ก็อาหารปลาหมึกซีฟู้ดนะคะของเราก็มีหลากหลายนะคะถ้าเป็นลักษณะ
One you can join us to selecting from the
ของยำก็จะมี ทั้งยำเป็นยำอาหารทะเลนะคะ
our more than 50 shop here that we selecting from all around Chonburi province to serve it for everyone about the seafood that is very
ไม่ว่าจะ เป็นปลาหมึกเอง หรือว่าจะเป็นยำ หอยนางรมนะคะ แล้วก็ มีสัตว์ทะเลอย่างอื่นที่ ทำอาหารประกอบหลาย ๆ อย่างค่ะ